สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ลุงหายใจไม่ออก ลุงแท็กซี่ติดโควิด จอดขอความช่วยเหลือ หายใจไม่ออก ขับไปโรงพยาบาลไม่ไหว เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 64 เมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าตรวจสอบรถแท็กซี่โตโยต้าสีชมพู หมายเลขทะเบียนททหารลจุฬา 9557 กรุงเทพมหานคร หลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าลุงคนขับแท็กซี่ขอความช่วยเหลือ เนื่องจากมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ด พร้อมกับเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ใต้ทางด่วนถนนแจ้งวัฒนะ พบแท็กซี่สีชมพู ด้านท้ายรถ ปิดประกาศงดรับผู้โดยสาร สอบถามชื่อคนขับเบื้องต้นทราบว่าชื่อนายธนโชติ นนทภา อายุ 52 ปี เจ้าหน้าที่ได้ทำการพูดคุยซักประวัติ พร้อมกับตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ เพื่อจะได้ติดต่อประสานญาติ จึงได้เห็นข้อความบนไลน์แจ้งมาจากโรงพยาบาล World Medical Center แจ้งวัฒนะว่าผลการตรวจติดเชื้อโควิด -19 โดยจากการสอบถามนายธนโชติกล่าวว่าเมื่อ 7 วันก่อน มีอาการเป็นไข้ตัวร้อนไอ และคล้ายคนติดโควิด จึงงดรับผู้โดยสาร และใช้วิธีการกักตัวในรถค่ำไหนนอนนั่น หลังจากนั้นจึงได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล World Medical Center ถนนแจ้งวัฒนะเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยรอผลการตรวจ 2 วัน และยังคงใช้วิธีกักตัวอยู่ในรถแท็กซี่เหมือนเดิม จนกระทั่งโรงพยาบาลส่งข้อความแจ้งมาทางไลน์ว่าติดเชื้อโควิด ซึ่งอาการก็เริ่มรุนแรงและหายใจไม่ออก เหนื่อยแน่นหน้าอก ได้พยายามขับรถไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่เมื่อขับมาถึงบริเวณใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะไม่สามารถขับต่อไปไหว จึงได้จอดข้างทางเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณนั้น จนกระทั่งรถกู้ชีพโรงพยาบาลชลประทาน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ประจำรถมาถึงและเข้าไปตรวจสอบถามอาการ แล้วแจ้งไปยังศูนย์สั่งการ ซึ่งศูนย์สั่งการแจ้งกลับมาว่า อาการคุณลุงยังสามารถเดินทางต่อไปได้ โดยให้คุณลุงขับรถไปรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี ย่านมินบุรี ตามสิทธิการรักษา แต่ทางอาสาสมัครและทีมกู้ชีพ ได้มีการพูดคุยและลงความเห็นว่าสงสารคุณลุงเนื่องจากไม่น่าจะไปต่อไหว ทีมกู้ชีพโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ดจึงตัดสินใจนำตัวไปดูแลเบื้องต้นก่อน ที่โรงพยาบาลชลประทาน ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากเหล่าอาสาสมัครและพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ ขอขอบคุณข่าวจากแนวหน้าออนไลน์ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ